สวัสดีจากสวนผักจ้า พุ้นทั้งเสียงคอกไก่พุ้นทั้งเสียงแมว มื้อนี้สิมาเก็บบักพริกจ้ะ ข่อยสิไปเฮ็ดแกงอันนั้น แกงบักฟักแม้วใส่ไก่ ข่อยสิมาเก็บบักพริกไปใส่ น้องคุณสามีว่าเจ้าสิเฮ็ดกับข้าว เจ้าสิใส่บักพริกนั่นไปเก็บเอาเด้อ ต้นนี้เผ็ดเผ็ดแล้ววะ ข่อยก็สิมาเอาไปซิมก่อน มันเผ็ดอีหลีบ่ซั้นดอก ข่อยบ่เคยกินบักพริกแบบนี้จ้ะ หน่วยมันงามๆ ข่อยก็สิเอาก่อนจักหน่วย เพิ่นว่ามันเผ็ดเผ็ดเด้เพิ่นว่า เผ็ดเพิ่นกับเผ็ดเฮามันบ่คือกันเนาะ แนวเขาเจ้าเป็นคนบ่กินเผ็ดนั่นนะ พี้ข่อยสิเอาหน่วยต่ำๆมันพี้ จั่งแดงดี ไปตำใส่น้ำแกงจั่งแดงดี นี่ จักสามหน่วย ย้านมันเผ็ดคือเพิ่นว่านั่นนะ เอาไปลองซะก่อนเนาะ ใส่สามหน่วยก็พอจ้ะ พู้น บักฟักแม้วเพิ่นก็เก็บมาไว้ให้ล่ะ เพิ่นเห็นข่อยไปเก็บมื้อนั้นมันผัดไข่ เพิ่นว่าข่อยคือสิอยาก เพิ่นเลยเก็บมาไว้ให้ สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดลาวว่า ข่อยก็เลยสิไปใส่แกง เอาจักสามหน่วยเนาะ แกงจักสามหน่วยเบิ่ง เจ้าว่าบ่ ใส่ผักอีหยังอีกข่อยว่า ผักลาวก็หลายหลายอย่างเด้ เอาไปจักสามหน่วยก่อน ไปลองซะก่อนจ้ะ มา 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 พาเข้าครัวคือเก่าคือเดิม เตรียมอุปกรณ์แล้วก็จวดกันโลด มันสิค่ำ แกงบักฟักแม้วใส่ไก่ซะไป อย่าว่าอ่อมเถาะ บ่มีผักชีลาวแหม ไปตลาดก็บ่ได้ซื้อผักชีลาวมาเด้ คิดว่า บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดเมนูนี้น่ะนะ บักฟักแม้วสามหน่วยน้อย ลองเบิ่งก่อนจ้ะ บ่เฮ็ดหลาย ย้านมันบ่แซ่บเนาะ ข่อยบ่เคยแกงน่ะนะ ใส่โครงไก่พร้อม เครื่องในพร้อมจ้ะ เป็นตับไก่ ใส่ลงไป ของแซ่บตัน ใส่หลายแซ่บหลาย หอมห่วยๆ น้ำปลาร้าปรุงนี่นะ ผงรสดี รสดีใส่อะไรก็อร่อย ผงเอลซ่าจักหน่อย ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย เกลือเพิ่มไอโอดีน เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปจ้ะ เติมน้ำแกงลงไป เอา รอหม้อเดือดปัด ใส่นางเอกในงานลงไปซะแล้วบาดนี้ ในระหว่างนี้ข่อยก็อุ่นข้าวเหนียวไว้ท่าแล้ว นี่ล่ะเมนูข้าวแลงข่อย ส่วนคุณสามีเพิ่นก็สิกินบาร์บีคิวกันจ้ะมื้อนี้ ข่อยก็สิไปนั่งกินแกงไก่นี่แหล้ว โอ้ ใส่ลงไป แล้วมันสิแซ่บ โอ้ ไก่หลายกว่าผักเด้อบาดนี้เด้อ เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ เอารอหม้อเดือดจักหน่อย เอาเดือดแล้วก็สิใส่อันนั้น แม่ก็เขียนมา อีตู่เพิ่นว่า ตากใบผักอีตู่แห้งไว้ให้ลูกมากิน มันหายากเนาะ แล้วก็สิใส่ลงไป เอ้ย เอาความหอมมัน เอายอมกิน อย่าใส่หลายสิเบิด เนี่ยก็ต้นหอมจ้ะ เพิ่มความหอมมันลงไป บ่มีใบผักชี บ่มีผักชีลาวจ้ะ แกงส่ำนี้ล่ะ ได้ส่ำนี้ เสร็จและจ้า ย่างบาร์บีคิวกินกันจ้ะ ของข่อยก็สิมีเมนูตับปิ้ง ตับไก่ย่างนำเด้ มีตับไก่ย่างนำเด้ ให้คุณสามีเป็นคนย่างจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข่อยเฮ็ดกับข้าวในครัวแล้วเนาะ มื้อนี้น้องสาวคุณสามีบ่อยู่จ้ะ แม่ดองเพิ่นเสียเนาะ เพิ่นก็เลยในเอเธนส์จ้ะ เพิ่นบ่อยู่ หมู่ข่อยก็เลยรับหน้าที่เป็นคนดูแลแม่คุณสามีจ้ะ มื้ออื่น เปลี่ยนผ้าอ้อม ให้ข้าวให้น้ำเพิ่น แล้วก็หาแนวกินสู่น้องเขยคุณสามีกินจ้ะ นี่เมนูเด็ดข่อย แกงบักอิหยังล่ะ ลืมชื่อ แกงบักฟักแม้ว ใส่ไก่จ้ะ ใส่เครื่องในพร้อม ใส่ไก่พร้อม แล้วก็สลัดให้พวกคุณผู้ชายเพิ่นจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วน่ะนะจ้ะ ถั่ว เพิ่นสิกินนำบ่ดอก ข่อยบ่ฮู้ ให้เพิ่นกินอาหารฝรั่งไปจ้ะ ก็สิมีไส้กรอก นี่กล่องข้าวน้อย เบิ่ง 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 เราซิมแกงข่อยเด้อบัดนี้เด้อ
Ω, καλό.
Τρώγεται.
Good. Spicy ไหม
No, no.
No.
Και είναι καυτερό.
บ่เผ็ด แล้วว่าบ่เผ็ด แล้วกินได้อยู่ แล้วกินแกงข่อยได้อยู่ <laughs> มา จะมากินข้าวอีสานผสมกับกรีก กินข้าวแลงพุ้นน่ะ กินข้าวก่อน โอ้ย เป็นตาอุ่นใจเนาะ โอ้ย หัวก็คือเถิกจ้ะ ไปสร้างหัวมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ
Έχεις όλα, ναι.
ข่อยก็สิจกข้าวเหนียวแล้วเนี่ย แซ่บ Good, good.
Καλό. Καλό, καλό.
Καλό.
Πολύ καλό.
Πολύ καλό.
Νόστιμο.
Νόστιμο. ก็แซ่บแกงไก่ใส่ผักฟักข่อยเด้อบาดนี้เด้อ อ้าว เอาขอกับแกงมัน
นี่แหละ
แล้วเอาขนมปังจ้ำกับแกงก่อน อืม
Τι κι άλλα είναι.
Πού είναι αυτό;
You can eat next year. You want to try my soup?
Soon.
Darling อร่อยอร่อย
Soon.
แซ่บแซ่บอุ้ย very good เลยนะนี่ First time I cook this menu.
Και αυτό καλό, ε.
ก็ข้าวเหนียว
Ναι.
ปั่นข้าวเหนียวหอม มาสดแกงก็เป็นจะแซ่บเนาะ
Μπράβο, Νίκος, άρεσε.
Ναι. Ωραίο, ε.
ขอว่าแม่นเราสิบ่กินเรากินได้อยู่
Όπα.
ตักให้เราซิมหน่อยๆนึงแล้วเรากินบ่ได้ใส่ปลาแดกอะนะ
Ή, 50 σουλάκια.
ใส่กรอกเยอรมันจ้ะ
Ε.
แซ่บๆเนื้อมันนุ่มดี <laughs> แล้วเบิ่งกดถ่ายคลิปแล้วแล้วก็ยิ้มแล้วหัวเราะค่ะแล้วก็เว้าอีหยังแกงบ่ค่อยพอปานใดนี่นี่แนวขีบมันก็บ่ขีบเด้นี่เด้โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะมีไก่ย่างจ้ะไก่ย่างปิ้งตับใส่กรอกก็ย่างไปแล้วจ้ะแล้วก็พริกปาปริก้าอุ้ย
Leave it more.
เม็ดตำบิดย่างสุกๆนะที่เป็นปอบปิ้งตับไก่กับมาเด้อบาดน่ะเด้อปิ้งตับไก่หอมๆคือบ้านเฮาเลยเบิ่งนะเจ้าเบิ่งอายทวนๆมึงสิเบิ่งบีใส่ข้าวบีใส่ข้าวจังซี่นี่นี่คำข้าวบายจังซี่โอ้มันได้อารมณ์ได้รสชาติอีหลีจ้ะอุ้ยร้อนๆเลยโอ้ยเบิ่งๆกินให้เบิ่ง
Ναι.
แซ่บแซ่บคือยังกินข้าวอยู่บ้านเฮาเลย จ้ะ
Τι είναι μέσα.
ไงเพิ่นดีบายข้าวปิ้งตับไก่บายข้าวโอ้บ่ได้คิดว่าสิมาได้กินปิ้งตับไก่อยู่ประเทศกรีซได้กินปิ้งตับไก่คือบ้านเฮาเลยแซ่บอีหลีค่ะมื้อนี้กินข้าวแซ่บยายจิ๋วเจริญอาหารจ้ะอาหารถูกปากมาเด้อพี่น้องจ๋าขออนุญาตกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ